บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ ทีมงานพ่อยุทธจอดนำหน้าครับ รถเครื่องปั่น รถทีมงานเราทุกคันเตรียมตัวสตาร์ทเครื่องแล้ว ออกไปนะครับ ตอนนี้อีก 10 นาที 4 โมงแลงนะครับ ปกติก็ถ้าคุยกับทางทีมผู้เคลียร์สนาม บอกว่าบ่าย 3 เข้าไปได้นะครับ แต่ว่ารอตอนนี้รอมาถึงสิ 4 โมงแลงแล้ว โทรไปถามเมื่อสักครู่นี้ประสานบอกว่านักเรียนยังกลับบ่ทันหมดนะครับ ยังปิดถนนรับนักเรียนออกจากโรงเรียน สถานที่ที่เขาสิเข้าไปตั้งอยู่ ซึ่งสนามเมื่อคืนนี้เพิ่นใส่คือเสียงอีสาน แต่มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ เลยเข้าได้ เพราะนั้นเอา เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อนพี่น้องครับ รอจักหน่อย เอาจังสิเข้าไปได้ รอทางผู้จัดเพิ่นประสานออกมาซะก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งก็สิยังสิพักอยู่หม่องนี้คือเก่าอยู่ เพราะนั้น FC แฟนคลับเฮาผู้ใดสิมาเล่นนำก็ยังมาได้อยู่นะครับ ทีมงานเฮาส่วนหนึ่งยังอยู่นี่ พ่อแม่ครัวพ่อแหลมยังอยู่วัดหม่องเก่านี่นะครับ ส่วนของผมก็เดี๋ยวไปส่งทีมงานเสร็จนะครับ นี่ตั้งอยู่นี่ ตั้งทีมงาน ส่งทีมงานเสร็จผมก็จะกลับมานี่คือกันนะครับ เอาทีมงานเฮาเมื่อกี้นี่สตาร์ทไปแล้ว ออกไปยืนถนนใหญ่แล้ว
กลับบ้านเรา
<laughs> สิปล่อยหัวออกไปแล้วแม่น้อย จะได้ยังโทรมาว่าปิดถนนตอนนี้บ่ให้เข้าไป เพิ่นว่า
กลับบ้านเรา
แม่น
ไปงานหน้า
ก็เลยว่าฟ้าก็พอฟ้า แต่ว่าซุมื้อดาวเต็มฟ้าแอมแซม
กลับบ้านเรา
ดาวเต็มฟ้าพอดี ดีใจแค่ไหนเนาะ
เออ อันนี้ตั้งฮ้านแล้วก็จักสิเป็นจังได๋ติ อนาคตภายภาคหน้า ไม่มีอะไรที่แน่นอนบัดทีนี้ เอา รอแล้วเฮา เพราะนั้นเพราะว่านัดบ่าย 3
เอ๊ะ นัดบ่าย 3 ว่ายังไง
<laughs> มื้ออื่นก็สิบ่ต่างกันดอก ทีมงานที่สิเข้ารอบสองนั่นน่ะบ่จะต่างกัน โอ้ย คันฮอดปานนี้ก็ซ้ำเฮาไปเล่นอยู่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนาะ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะไปเล่นวันนั้นบอกว่า หลัง 5 โมงเย็นค่อยตั้งเวทีนะ พะนะ
โอ้ มันไปเล่นตี 8 พุ่นบ่
ไปปีนั้นน่ะว่า ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเลยเด้ งานศูนย์ราชการเลย ไปฮอด เฮาไปฮอดแต่ตี 4 เนาะ เขาไปฮอดงาน
ว่าจะได้ตั้ง
รถจอดอยู่หั่นตี 4 บัดนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ย่างมาบอกว่าหลัง 5 โมงเย็นหลังเลิกงานค่อยตั้งเวทีพะนะ มันก็เป็นเลนสวนในสุรการเนาะ ตั้งเวทีตั้งคอม บัดที่นี่ ผมก็ว่าแม่งนี่ แล้วเปิดงานกี่ทุ่มครับ เปิดงาน 1 ทุ่มพะนะ
โอ้ย แม่นหมอลำซิ่งหรือมัน
ซิ่งก็ตั้งบ่ได้ครับ
ก็จะมาบ่แม่นหมอลำซิ่งเด้อนะ
เออ ตั้งหยังบ่ได้ ผมก็เลยว่าเอาจังซี่ซั่นดอก เดี๋ยวให้ผมขอเฮ็ดงานไปนำก่อนเด้อซั่นดอก ผมนุ่งผ้าขาวม้าลงไปซั่นนี่ <laughs> เสื้อก็บ่นุ่ง
หมอลำซิ่งมันยังตั้งได้ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอยู่ไหม
ก็เลยว่าเอาอย่างนี้เจ้านาย ยังไงก็หยวนๆ กันเนี่ย ผมค่อยๆ ตั้งเวทีไปเรื่อยก่อนนะดอก แล้วมัน ถ้างั้นผมลงเวทีไม่ทัน ลงไปลงมา ลงจนแล้วว่ะ
ไปงาน เอาไปเอามางานนี้เฮาสิบ่ได้ครบระบบเด้นี่ <laughs> คิดว่า มันลำบากแน่
ครบอยู่แต่ว่าลำบากแน่ ที่จริงมัน นี่บ่แม่นเพิ่นมาลงเอาเงินเด้
ฟรีเด้
เป็นงานฟรีก็ได้ครับ งานจังหวัด แต่ว่าสถานที่มันห่างได้อาศัยสถานที่โรงเรียนแหม มันก็เลย เฮาต้องเอาใจเจ้าของที่แหม บ่แม่นว่าเจ้าของงานเด้ ทางผู้จัดเพิ่นก็พยายามไปสู่หม่องแล้วคือกัน
เพิ่นก็ให้ความสะดวกอยู่
ทุแนวครับ เพิ่นให้ความสะดวกซุแนว
แต่ว่ามีเขตจำกัด
แม่น ในสนาม
มันยากอยู่สนาม เอาลงบ่ได้เนาะ
แม่นครับ
ลงสนามได้อันสบาย
แต่มันอยู่ใกล้เนาะ จังซี่เนาะ
ฮะ
มันอยู่ใกล้ว่ะ
ผมว่าอยู่ คือว่าผมเรียนอยู่วัดน่ะมันแล้วรถสนุก ผู้เก่งมาร้านค้า
ตั้งท่าเลย
คันเฮาเรียนอยู่นี่นั่นน่ะ เรียนให้แล้วงานซื้อมันก็เรียนได้อยู่แล้ว แล้วว่าร้านค้าเขานี่ แม่น ซุมเขา แม่ค้าแม่ขายดิ เขาซื้อแผงจักหมื่นแล้วบัดนี้ คันหมอลำเรียนอยู่หั่นก็ยังสิมีนั่นอยู่หั่นนี่ เอารอสัญญาณซะก่อน ก็สิออกหน้านำ ว่าสิพาแล่นนำขบวนเข้าทางเข้านะ ไปส่งแล้วผมก็สิกลับมานี่ ไปอยู่แหย่อยู่หั่นบ่ได้บัดนี้ พื้นที่นำก้นกันอุดหลุดหลุดไปอย่างนี้ทาง เข้าไปหาหม่องสิหลีกกันก็บ่มีได้เข้าไปในหั่นแล้วบัดนี้เฮาเนาะ หม่องหั่นก็จะว่าเสียงอีสานก็สิไปลองทางอะเนาะ เพราะว่าผมบอกทางผู้จัดว่าไปดึงสายไฟขึ้นเนี่ย สายไฟมันลงต่ำย่อย มันเป็นสายไฟในเมืองนั่นล่ะ ที่จริงเพราะว่า
ใช่นั่งขึ้นมาถึงหัวรถเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเมื่อวาน รถผมอะ
อยู่มาตลอดทางเลยดิ เอ้า ปีนี้อันนั้นไปใส่เหรอ ไอ้อันอีหยังก่อ ที่ไปกับพ่อใหญ่อันนั่นไหม ไอ้หยังก่อเหรอ ที่มาเฮ็ดจอเฮ็ดอันเวทีนำหมู่เจ้ามา พ่อใหญ่หยังก่อ ที่เรามาขับรถนำแต่กี้ไหม พ่อใหญ่หยองไหม พ่อหยองลาติปีนี้ พยานหลักฐานเด้อเกี่ยงเด้อ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เฮ็ดจั่งใดแล้วลูกเขยใหญ่ก่อนเนาะอยู่นี่เนาะเออยามเมียเฮียนจังว่ากัน
ลูกเคยเป็นผู้เอาเขาอ่ะ
เออ
นี่นี่
มือนั้นมาว่า
ยามมีเฮียนจังว่ากัน
เว้าคือจังน้อยใจแล้วกูเว้าบ่ได้เฮ็ดจังไดเขาเป็นหัวหน้ากูแม่
เออ
ถ่ายคลิปดีๆเด้อนะ
เออ
ลบบอกแล้วว่า เขาเนี่ย
ลบออกจั่งใดมันถ่ายบ่ทันได้จบคลิปอยู่อะเออ เก็บความแค้นไปไว้สางอยู่เฮียนเฮาเออ
บ่
สะสมมา
เคยว่าลูกเคยบ่ดีจักอย่าง
เอาก็บ่ได้ว่าเด้ว่าลูกเขยบ่ดี
แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่นะ
แม่น
แต่ออกจากนี่ไปก็
มึงว่าติมึงออกจากนี่ไปมึงว่าติ
อยู่นี่นี่
เอามากินเขาเจ้าจำได้บ่พอใช่เนาะเว้าบ่แม่นคำนี้เลยเนาะ
เออ
อย่าบ่บอกบ่เวียด
อย่า
เออ
อย่าบ่ดีบ่ดี
เออ
จับกูละโอเคมาก
เออ
นักมวยเก่งไว้จากไหนครับ
เออ
แล้วนี่ลูกเคยบ่อยนกกับนกบ่อยไหวไหวเด้อนี่ว่าเขานำเขา
ธรรมดาล่ะเนี่ยเราทำถูกต้องแล้วเด้เออ แต่ว่าอย่าให้เมียบ้านมันเถอะก้าวออกจากหัวนี่ไปแล้วแม่นของกูแล้วว่าซั่นน่ะ
แต่ว่าเขาเหมือนว่ากลับบ้านนักเดียวนี่
เอาเขาก็รู้จักอยู่เนาะแม่นบ่ซั่นน่ะเขารู้จักอยู่เนาะ
เออเขาเหมือนว่ากลับบ้านนักเดียวนี่
เออ
เอาเรียบร้อยตามคิดว่า FC เนี่ย FC ก็เป็น FC ให้ คอมเมนต์กับคอมเมนต์ให้โอ้กินน้ำเงี้ยเสืออยู่นี่
อืม เออ <laughs>
ก็ยกโป้ให้ก็ว่ามา
โอ้ย 4 โมงแลงพี่น้องยังเข้าบ่ทันได้อยู่อ๋อรออีกสักครู่มื้อคืนพระอาจารย์เพิ่นว่าปกติเหลี่ยมยาบๆอยู่บ่มีเหลือเด้ว่าซั่นฝนมื้อคืนนี่คันเหลี่ยมอยู่นี่คันเหลี่ยมอยู่นี่ซุมื้อบ่มีเหลือแล้วว่ะมื้อคืนบ่ตกมาตกจังได๋แม่แล้งอยู่นี่ซั่นดอก
มึงจะดอยยังไง
คันมันมาแล้วมันก็เบยๆจังซี่ก็สิไคแน่เด้อเนาะมื้ออื่นเนาะสมมานอนท่าแหน่เห็นว่าก็ได้จังซั่นใจร้ายใจดำคักหลาย เห็นว่าก็ได้
มานอนถ่า2-3คืนเนาะฮอดมื้อพายุเข้าอะ
เออ ฮอดมาพายุเข้าซ้ำมื้อนี้ก็สิเมื่อใครมันคนก็สิแสตีหน้าแข้งอยู่แหล้ว
บอกแล้วบอกว่าบ่ให้ไฟแหลมจุดบั้งไฟเลยนะวะ
ถ้าถามว่าถ้ารถเตี้ยๆวิ่งขึ้นเนี่ยง่ายที่สุดเลยดิพอ
เราไปติดอยู่หันมันเป็นทางบีบอยู่หันเซอร์เวย์แล้วแม่นอยู่หันเขาอยู่หม้องสิเข้างานนั่น
ปีบไหน โอ้บอกเขา
แม่น
บอกเขาฮะ
มันเป็นคอสะพานบีบอยู่หัน
บอกเขาผมหมายว่าอะไรมันมีข้อสะพานสอมนี้แสดงว่าไปพิทาง
เอาก็เซอร์เวย์นี่แหละก็ไปเซอร์เวย์นี่ล่ะเมื่อวานผมไปสุเส้นล่ะ
แล้วเขาบอกเขาพุ่นไหมเขาวิ่งตรงเลยไหม
ไปก็สิไปตามงานนั่นคือเก่าตัวเนาะ
ตามงานเลย
เออ โรงเรียนเฮาอยู่ฟากงานไปอีกบ่ได้บัดนี้
เออ
เสร็จแล้วโค้งอ่ะ
เออ
ถามผู้ว่าแล่นซุมื้อเลย
นั่น
แล่นไปบ่ถึงงานน่ะ
เราแล่นไปถึงได้นั่นน่ะ ยามมื้อเช้าอะ เราออกกำลังกายซุเช้าได้ไหม เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาสิอยู่ให้คนตีกัน ลองเบิ่งซะกัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง